มันคืออะไร
รู้จักไหมแบล็คพิงค์น่ะ
ดู ได้กินตำ
เอานี่ไหม
นี่ไง ได้ละ
ชั้นเจ็ดมันเป็นชั้นทำอาหาร
อืม ชั้นที่ไอหยีไม่ขึ้นมาเยอะเพราะว่าเหนื่อย มันก็มีข้อดีอยู่
เยียไม่บ้า
ลองเรทเงินที่ เหมือนที่ลาวดูไหมล่ะ ทำกับข้าวเก่งทุกคนเลย
อะไรอ่ะหอมตั้งแต่แบบ
ว้าว ไงเรียวๆ อย่าแค่ใช้มือกด
โปะ
น้องโบลเลย
ใส่หมดเลยปะหรือว่าใส่นิดเดียว
ใส่ดูสีแค่นั้นแหละ อย่าไปกลัวว่ามันแบบจะกลิ่นแปลกๆ เพราะเรามีครีมอยู่
มีครีม
ใช่
ในนี้อุ้ยสีเหมือนผักผงกะหรี่เลย
เนาะ
คืออะไรอ่ะ
ก็ซอสมะเขือเทศเหมือนกัน แต่ว่าใส่เครื่องเทศบางอย่างลงไป มันก็เลยสีแบบ
ว้าวดูที่มันจะเหมือนกันไหม อุ้ยกระเด็น
ใส่อาหารโดยเฉพาะ แค่นี้ก็เหมือนวันนั้นแล้วนะ นี่ก็ไม่ได้ดูกับเพื่อนไง
ก็มันอร่อยขึ้น
อืม
จริงๆมันนัวขึ้นจริงๆนะ
ใช่ มันต้องใส่อยู่แล้ว
มันขาดไม่ได้จริง
เน้นเค็ม
มันต้องเจ้มจน
ไม่ทัน
ๆ เคี่ยวให้มันงวด แล้วก็ใส่ครีม โดดลงไปเลยครีม
อุ้ยทำไมกูไม่ถ่าย
แล้วมึงตกใจแรงวะ
เอ้ยลืมถ่าย โอ้อะไรอ่ะ อร่อยกว่าที่ร้านดิมั้งเนี่ย
ไม่ไม่แน่ แต่ว่าเผ็ดกว่าที่ร้านแน่นอน
ว้าว นี่ไม่ลงไม่รอเลย ไม่ลงไม่รอตากล้องเลย
ใส่เนยลงไป นี่สีมันเริ่มเหลืองแล้วพอมันมีไขมัน
อันเก่ามันอยู่ไหน คนอินเดียร้องไห้
คนอินเดียร้องไห้ละ ก็มันไม่มีครีมจะเทยังไงวะเนี่ย
โอ้ยน้ำมัน น้ำมันไก่
อ้ายจะล้นไหม จะล้นไหมเป็นลุ้น
ปลาแกงพะแนงไก่
แต่ไปเรียกหนีหน้ามาไป
อย่าโบเลเจ้
ทำไมมันซอยหอมนานขนาดนั้น
มาแล้ว
<laughs>
พอดำพอดำพอดำพอไม่ค่อยดีแล้ว มึงจะรอบแบบ
พึ่งกัน
อันนี้ยุ้ยซื้อไก่ส่วนไหนมาเหรอ
ขากับสะโพกติดกัน
ที่ไทยเป็นไฟหาง่ายเวอร์
แปะ
แล้วก็ดึงแป้งข้างบนออกมา ก็เห็นคนจีนเคยทำ
มันเอ้ยมันเริ่มอันนั้นแล้วอ่ะ
มันละลายเหรอ
เออ แล้วมันยาก
หายแล้วสงสัยต้องออกออกให้หมดเลย
มันก็เลยเป็นสีนี้
ไม่หรอกน่าจะเป็นแป้งเปล่า
น้ำมันไม่
น้ำมันมันสี
โอ้โหกินได้ไงวะมึงพยาธิเต็มเลยนะ
นี่
มีเขย่าด้วย
ให้มันหล่น
เฮ้ยใจเย็น ขอแป๊บนึงนะ
เรียบร้อย
อะไรที่มือ
อะไรอาบัง
ไม้ที่หมายถึงมือเหรอ
ไม้มืออะ
อืม
มากโอเคนึกออกอะเขาจะเรียกว่าตีนงูเพราะว่าจะทำเป็นหมูตีนงูใช่ปะแต่ว่า แต่ว่าเหมือนแถวบ้านกูเขาจะเรียกโรตีบอมเพราะ
หมักชั่วโมงหนึ่ง ไปยัง
อืมว่างเลยมาตะบะอันเกินเชิญแดกข้าวค่ะทุกคน
สอนให้เพื่อนเรายัง
เอยเอยพูดนะคะทุกคน เมื่อกี้คือเสียงของเอยค่ะ
มันจะนอนน้ำตู้
มันอร่อยมากเลยอ่ะ มันอร่อยมากมาก
小程序二维码，扫码点单更快更划算。打开微信或支付宝扫码。
这个有一个兔子，兔子，这个是海边，
嗯嗯，
有 shark shark ฉลาม baby
ชักจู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 
他们喜欢，但他们怎么见面呢？两个兔子，他们喜欢，但他们不能，因为有海，有沙。
哦，那怎么办？
要这样。
ไอ้เอ้ยขำนำไปแล้ว
อะไรค่ะ
นี่นะคะ คนนี้คนที่เอามานะ หลังเลิกเรียนก็คือคนเยอะมากอะ เต็มเลยอะ ทุกคนจะมีเรื่องจะมาบอก เชื่อไหมว่าตอนเนี้ยเราดูในสภาพอากาศ มันคือ สิบสี่ องศาเว้ยซึ่งแบบหนาวมากนี่แค่ฝนตกอะเออพอฝนตกก็คืออากาศเย็นลงแบบหืมอะดูดิ ก็คือต้องใส่เสื้อกันแบบ เนี่ย ก็คือต้องใส่เสื้อแบบนี้นะ เพราะว่ามันหนาวจริง
ใส่เสื้อเอสกิโมกันไหม
ๆ เป็นไง หนาวมาก
ไม่สบาย
ไม่สบายแล้วก็แบบภูมิแพ้ขึ้นเลย
ครบเซตเลย
โอ๊ย
นึกว่าเป็นโควิดแล้วอะ เนี้ยสวยแล้วไม่เป็น
ใช่ คืออากาศมันหนาวไงทุกคน มันหนาวมาก
ไม่มันหนาวแบบกระทันหันอะ
ใช่ เพราะว่าพอฝนตกอ่ะ มันแบบวูบเลย แค่แบบแค่คืนเดียวปะ คือฝนตกตอนกลางคืนนะคืนเดียวคือวูบเลย
เออว่ะ
อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องกินเช้าเข่าสิคะทุกคน แต่เรากินกับแป้งนะ เพราะว่าไม่อยากกินเยอะอะยังอิ่มอยู่เลย
สองสามสี่
แต่กินเพราะหายอยาก โอเค ตามนั้นค่ะ เอาไปเลยไป
ยาฉลาด
怎么了？十一点五。十五号。
เราเข้ามาก่อนเราเข้ามาก่อนอ้าวทุกคน สวัสดี เหรอ มันคืออะไร มันคืออะไร ซื้อแต่ขนมไปกินเต็มเลยแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวซื้อไว้ไปกินพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้มีเรียนเช้า เมื่อกี้มีคนเอ่ยเอามาฝากจ่ายด้วย ใครทำอะไรอ่ะ หญิงแกร่ง
กรอบ
ถึงเวลากินเช้าเขาแล้ว
非常好，第二题对了啊，一距离这个标准，再来，一分钟就完了。
你好，叔叔。
ได้ยัง
ยัง สู้เขา
ต้องเลยธนาคารนี้ไหม
เออเอาโอ้ยอ่าหนาอ่าเหรอไปไหน เอาไปไหน ชื่อไหม กินไหมโอ้อันนี้
โอ้โหถัด
ว้าย sorry โอ้ขายาวเหมือนจี้เลยอะทรงเหมือนจี้ไง
ไม่เที่ยวจ้ะ
โอ๊ยโอ๊ยอิ่มแล้วเหรอหืมเลียปากก็อิ่มแล้วนี่ใช่ไหมอิ่มแล้วใช่ไหมอืมแมวเลียหนึ่งซองแล้วก็อาหารเม็ดด้วยใช่ไหมอืมอ้าวอ้าวอ้าวเลยเหรอเลยนะบายบาย
加入加分两。
一个不要打。
ได้เหรอ
ทุกคนคะดูมัน
ลืมบอกว่าไม่เอา
แบบเวียดนามด้วยเอาไหม
ดูมัน
แล้วก็ชิโมทำไหมสมาเจีย
ชอบมะนาวเยอะๆมันจะได้ตัดเลี่ยน
อ๋อ มันเลี่ยนเหรอเพราะมันจืดมากเลยนะ
กินไปกินมาเดี๋ยวมันจะเลี่ยนแป้ง
ใส่ซอสแล้วอร่อย
มันต้องแบบนี้สิเมยกระบะอันเกิมเมยกระบะอันเฝอ
กินไปกินมาอร่อย
ให้มันอร่อย อร่อยอยู่ 你觉得怎么样？
也可以啊，这个很像，
เส้นเหมือนมาก
像越南粉，
嗯，
但是味道在这里不能一样，在越南。那时我在火车站吃，就是二十八一份。
味道好像吗？
没有这样。
嗯。
เมื่อเช้ายุ้ยบอกสิบองศา
天气
我们去去上课是十。
เมื่อวันเราไปกินอาหารไทยร้านอาหารไทยกันไหม
อืมอยากลองกินมากเลยอะ
เรากินของทุกประเทศแล้วยกเว้นของตัวเอง
เพราะว่าของตัวเองมียุ้ยทำให้
อิ่มแล้วเหรอ ถ้าเปล่า
是特殊的情况就申请，别个搞你太特殊了，不行。
你吃这么快
อยากกินไอติม
มึงกินไอติมตอนนี้มึงตายนะ
กินแล้วก็เด็กกินน้ำอุ่นตาม แต่ยังไม่ใช่ปะ
嗯，
对。呃，我们要一个
一块钱哈。
อุ้ย
ลื่นอ่ะ <laughs> เคยวางซ้อนมา
มีถุงไหม
อยากได้ผัก
เอาเขาปะ
ไม่เอา ไม่เอาคุยเอาเอาเอา
ยังเงี้ยว
เปียก ก็คือมีเรากับเอยที่ตาเป่านะคะ ที่ขอตาเป่าไม่ใช่เพราะอะไรนะ อยากมาซดน้ำซุปแบบอยากกินน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวกะว่ากลับห้องไปแล้วเดี๋ยวจะไปต้ม น้ำซุปมันอร่อยมากทุกคนจริงๆ
微信扫码，更快更划算。打开微信或支付宝扫码。
หิวไหม เออหิวเนาะ
พาดกินเยอะแค่วะ
ไม่เผื่อไอ้พวกนางคนสวยต้องกิฟ
มึงระวังนะ
อย่าตะปบฉันนะ
อุ้ย
<laughs>
อ่า
สมควรโดนมอมแมมตบจริงๆ มาแมม ลอยเปล่า ลอยไหม อ้ายน้องกีบ น้องกีบ
กลับมาแล้วเหรอ
ฉันได้เห็นเธอสักที น้องกีบ
ไปไหนมา นั่นนั่นนั่น
มันเตรียมพร้อม มันเตรียมพร้อมแล้วมึง
อ้อนเหมือนแมวตัวนี้
เฮ้ยระวัง หน้ามันเอาเรื่องกันนะ ดูหน้ามัน ตื้อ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 
งง งงละสิ ไม่เคยฟังเลยสิ รู้จักไหมแบล็คพิงค์เนี่ย
要注册，我看一下，微信模仿。
现代汉字和古代汉字它的系统结构。所以举个例子来说，举个例子来说，日乌窝若之乌窝浊湿乌昂双，这个是又，它又双若浊来了，是什么意思？
เป็นการเลือกเรียนแบบงงๆจู่ๆเราซื้อแบบมีอะไรไหมไม่มีแล้วอ่ะไม่มีแล้วก็เลิกเรียนแล้วโอเคกลับ <laughs> งง โอ้ เสียงเลิกเรียนพอดีเลย <laughs> ดูออฟฟิศลูกเราสิชอบมากน่ารัก ไปแวะเอาของมาด้วยเมื่อกี้ ออฟฟิศเราอันนี้ส่วนที่ทำผมตรงนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะ ขี้เกียจทำหน้ามาแล้วแบบว่า มีเรียนแค่วิชาเดียวอะ วันนี้มีแต่พัสดุมาสองอย่าง มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วทุกคน วันนี้มาซื้อแค่ข้าวเพราะว่ายังมีกับข้าวเหลืออยู่จากเมื่อตอนเที่ยง
บอกเรียนอยู่
สุดยอด สุดยอดความ adapt ของยุ้ย นางซินเดอเรลล่า เธอรีบทำเดี๋ยวนี้
ผัวเป็นเจ้าชายนะ
ใช่ สะอาดกว่านี้ เป็นรอยอยู่เห็นไหม
แล้ว
ไม่ใช้ของดี
โอป่าแล้วทำไปนะ
คนใช้ตบกันเองค่ะ
เหมยกะบาอันเกิม
อยากกินอะไร
เมกะบะอันเกิน
เพิ่มมันเนี่ย
ชีชี
ดู
คนทำน้ำ
ได้กินตำแตงแล้วทุกคน
มะละกอแพงเกิน
แฟงนี่ เคย